สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะ และนี่คือ Reaction ตัวอย่างหนัง The Suicide Squad เรียกได้ว่าแหกขี้ตามาดูตัวอย่างใหม่เลยนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ไปฉลองวันเกิดเพื่อนนะ แล้วกลับมาบ้านเนี่ยวันนี้ก็ตีหนึ่งครึ่งแล้วดูตาดิตาเยิ้มเลยนะฮะ ดื่มเบียร์ไปเล็กน้อย ยอมรับตรงๆนะ มีเพื่อนๆแชทเข้ามาว่าพี่ตัวอย่าง Suicide Squad เวอร์ชันเจมส์กันมาแล้ว ก็ต้องดูสักหน่อยแล้วกัน ขอดูสั้นๆว่าเฮ้ยเป็นยังไงนะ แม่งอยากทำคลิป ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรทำมากมาย <laughs> ก็ต้อง react ตัวอย่างหนังใหม่มาดีๆเนี่ยต้องดูไปดูกันสักนิดแล้วกันนะครับว่าเวอร์ชัน The Suicide Squad สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นการยกเครื่องจาก Suicide Squad เมื่อ ยุงเมื่อปี สองพันสิบหก ห้า ปีแล้วเขาบอกว่าโอ้โหเวอร์ชันนั้นคนไม่ชอบเยอะ แล้วในเวอร์ชันนี้ ดี ซี ทำใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอ่าลองไปดูกันสักนิดนึงแต่ออกตัวนะว่าผมเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้จักตัวละครตัวละครนะ รู้จักแต่มาโก้ร็อบบี้นะฮะแสดงเป็นฮาร์ลีควินนะ ตัวอื่นไม่รู้ว่าจะรู้สึกยังไงนะครับ เอาดูโฉมแรกกันแล้วกัน ถือว่าอยากรู้ว่าเฮ้ยเจมส์กันมาทำเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบไหนนะโอเคโอ้โหหน้าปกนี่เป็นอเมริกาเลยนะโอ้โหแล้วตัวอย่างเป็น red band ด้วยนะสงสัยจะมีฉากความรุนแรงวู้สองนาทีห้าสิบสาม เอ้ยตรงนี้ใครไม่เข้าใจเล็กน้อยว่าทำไมผมทำจอใหญ่จอเล็กไม่ใช่เฮียนะหลบลิขสิทธิ์ครับ ถ้าสมมติทำจอใหญ่แบบเต็มๆเลยตลอดเนี่ยมันก็ติดลิขสิทธิ์นะหนึ่งสอง สาม
You gotta be kidding me. You're gonna risk the entire mission for a mental defective dressed as a court jester.
This coming from a guy that wears a toilet seat on his head.
We don't leave one of our own behind.
Hopefully Harley's still alive.
No funny business, Arnold. These are dangerous people.
Team two is clear to go.
Fire. Uh, three, two.
What are you guys doing?
อ้าว
What? You. We're here to save you.
You were gonna save me?
It was a really good plan, too.
Well, I can go back inside and you can still do it.
That's patronizing.
I'm so sorry. Harley Quinn.
Bloodsport.
บุกมาช่วยฮาร์ลีควินเหรอจากที่ไหนอ่ะ
You know the deal. Successfully complete the mission, you get ten years off your sentence.
ตัวอะไรวะเนี่ย
You fail to follow my orders in any way, and I detonate the explosive device in the base of your skull.
โอ้โห
So this is the famous Suicide Squad.
รู้สึกว่าใส่เพลงมาสไตล์เจมส์กันในที่เราเคยได้ดูของมาเวลเลยนะ อย่างในเรื่อง Guardian of the Galaxy ที่เราได้ดูเนี่ยมาเจมส์กันมักจะใส่เพลงแบบนี้โอ้โหมีฉลามด้วย <laughs> จอห์นซีน่าเออว่ะจอห์นซีน่าแสดงที่จำ ได้
That is your hand. Very good.
โอ้มีแต่อะไรแปลกๆทั้งนั้นเลยอะ
I hope so. Oh, for fuck's sake.
โอ้ยมี แต่ตัวเพี้ยนๆ
Here's the deal.
เว้ย
You fail the mission, you die.
If we find out any information you give us is false, you die.
If we find out you have personalized license plates, you die.
What? No.
If you cough without covering your mouth.
Harley, although that isn't an open invitation for you to cough without covering your mouth.
What's the plan?
How the hell am I supposed to know?
You're the leader. You're supposed to be decisive.
And I've decided that you should eat a big bag of dicks.
If this whole beach was completely covered in dicks, and somebody said I'd eat every dick until the beach was clean for liberty, I would say no problemo.
Why would someone put penises all over the beach?
Who knows why madmen do what they do?
เออดูลักษณะน่าจะเป็นแนวแบบกวนๆคุยบทสนทนาเยอะๆแขวะกันยิงมุก
This is suicide.
คุยกันไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ
Well, that's kind of our thing.
ฮาร์ลีควินนี่ก็เป็นตัวยืนเดี่ยวนะ
I'm going to get you out of here alone.
ยืนหนึ่ง เลยนะ โอ้โห มีตัวแปลกๆเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
Oh my God, we've got a freaking kaiju up in this ship!
<laughs> มีไคจู Suicide Squad
I love the rain. It's like angels are splooching all over us.
นี่มาก็ร็อบบี้โอ้โหสวยนะยี่สิบเก้ากรกฎาคมแล้วเหรอจบไปแล้วนะสำหรับ The Suicide Squad ตัวอย่างแรกนะครับในเวอร์ชั่นของเจมส์กันนะฮะที่มาเป็นผู้กำกับให้กับทาง Warner ดี ซี นะครับผมเป็นไงบ้างนะสำหรับตัวอย่างแรกนี้ <laughs> ถ้าให้ผมพูดนะ The Suicide Squad เนี่ยก็น่าจะไปในทิศทาง Suicide Squad ที่เราได้ดูในปี สองพันสิบหก นะซึ่งเป็นการรวมตัวของวายร้ายจากทาง ดี ซี นะครับที่ได้รับภารกิจภารกิจหนึ่งให้ไปทำภารกิจฆ่าตัวตายอย่างชื่อเรื่องนั่นแหละ Suicide Squad ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าที่ดูนะอารมณ์ที่ได้ดูตัวอย่างแรกเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันนะ <laughs> สำหรับผมนะอาจจะมีความเป็นเจมส์กันอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องเพลงที่ใส่มาจะมีความคล้ายคลึงกับ Guardian of the Galaxy ที่เราได้ดูในหนังของ Marvel เออตรงนี้บอกความเป็นตัวตนของเจมส์กันได้ดีมากแต่ส่วนอื่นๆเนี่ยต้องบอกว่ายังดูไม่ค่อยชัดเจนนะยังไม่รู้เลยว่ามันจะดีขึ้นยังไงกับการมาทำแบบว่าให้มันอะไรอ่ะเขาเรียกว่าล้างเครื่องแล้วก็โละเครื่องในครั้งนี้ฮาร์ลีควินน่ะที่มารับบทเหมือนเดิมอย่างมาโก้ร็อบบี้นะฮะดูแล้วน่าจะเป็นอะไรที่โดดเด่นกว่าคนอื่นเขานะฮาร์ลีควินเนี่ยแต่ตัวอื่นเนี่ยอันนี้บอกเลยว่าไม่ได้น้อยหน้ากว่าเวอร์ชั่นเดิมเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นโจเอลคินนาแมนมารับบทเป็นริกแฟลกไอดิสเอลบาจายคอตนี่อลิสบราก้านาธานฟิลแมนเดวิดเดสมันแชนโอ้โหเยอะนะ ไมเคิลรูเกอร์ก็มีจอห์นซีน่าอย่างเงี้ยเป็นพีซเมเกอร์ซิลเวสเตอร์สโตโลนเนี่ยมาพากย์เสียงเป็นคิงชาร์กนะไอ้เจ้าปลาฉลามที่เราได้เห็นในตัวอย่างเนี่ยโอ้โหดาราดังๆเยอะเหมือนกันนะครับโอ้ยและเห็นบอกผมเคยอ่านข่าวเขาบอกว่าเจมส์กันเนี่ยบอกว่าไอ้พวกวายร้ายที่มาแสดงในหนังของเขาเนี่ยจะมีตายกันบ้างนะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีใครตายกันบ้างนะต้องรอดูนะต้องมีตายช็อกๆแบบใน Suicide Squad แน่เลยเอาจริงๆเนี่ย Suicide Squad เมื่อปี สองพันสิบหก เนี่ยผมว่ามันก็ดูได้นะสนุกแล้วผมชอบนะทำไมคนไม่ชอบเยอะก็ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะเป็นเพราะบทมันอาจจะเละๆหน่อยนะด้วยความที่มันเป็นวายร้ายแล้วก็แบบภารกิจมันอาจจะไม่ค่อยน่าสนใจแต่ไม่รู้ว่าภารกิจอันเนี้ยในเวอร์ชั่นของเจมส์กันเนี่ยจะไปทำอะไรยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับกรกฎานี้นะไม่นานนี้นะครับอันนี้ก็ reaction กันแบบสไตล์บ้านๆก่อนแล้วกันนะอาจจะไม่มีอะไรมากนะดูแค่หน้าหนังนะถ้าสำหรับผมเนี่ยถามผมว่าผมชอบตัวอย่างนี้ไหมผมยังรู้สึกว่าเฉยๆนะยังไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นะแม้ว่าจะเป็นชื่อของเจมส์กันก็ตามนะมาทำหนังเรื่องนี้ว่ามันจะปังแล้วก็จะดีกว่าเวอร์ชั่นเดิมยังไงก็แล้วแต่ต้องรอดูครับโอเคนะกันนะฮะเพื่อนๆล่ะรู้สึกยังไงกับตัวอย่างนี้ลองคอมเมนต์กันเข้ามาคุยหน่อยนะครับผมก็อาจจะสภาพดูแล้วคุยอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องนะก็มึนๆเล็กน้อยนะอยากจะดูตัวอย่างสักนิดสักหน่อยนะครับเฮ้ยก็ใช้ได้นะใช้ได้แต่ก็ไม่รู้มันจะต่างยังไงเฮ้ยลืมให้คะแนนถ้าให้คะแนนห้าคะแนนเต็มผมให้สักเท่าไหร่ดีผมให้สักผมให้สักสามแล้วกันนะไม่ค่อยตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะผมว่าเฉยๆนะด้วยความที่ผมก็ไม่ได้อารมณ์อะไรมากมายนะแล้วตัวอย่างก็แทบจะกักเยอะเหมือนกันนะฮะว่ามันทำภารกิจอะไรต้องรอดูต่อไปแล้วกันแล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะที่โดเนทมาก่อนจะลาจากกันไปครับคลิปนี้นะครับมีคุณชัยวัฒน์พรหมเพชรสิบบาทคุณธนาคำด้วง เก้าจุดสามหก บาทคุณวันชัยสารรูปสิบบาทคุณวัชรวีสิงหราชยี่สิบห้าบาทและก็คุณสุริยาแก้วการสิบเอ็ดบาทครับผมขอบคุณทุกคนด้วยแล้วกันนะครับชอบคลิปอย่าลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะกันนะครับคิดยังไงกับคลิปนี้ก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับไว้เจอกันใหม่กับ Reaction ขำๆสไตล์คอเป็นหนังเหมือนเดิมครับเจอกัน